สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะกับรายการเลขเด็ดประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง4มีหลักมีเสาร์นี้ก็จะเป็นเสาร์ที่3และอาทิตย์ที่4กันยายน2565นะคะมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์เนี่ยในช่วงวันหยุดนี้นะการแต่งกายค่ะเน้นโทนสีน้ำเงินสีขาวสีเขียวแล้วก็สีฟ้าวันหยุดนี้นะบอกได้เลยค่ะคุณดวงเฮงในเรื่องของการติดต่อเรื่องเงินทองนะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภด้วยการต่อรองต่างๆเนี่ยถือว่าได้เปรียบทีเดียวเลยล่ะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับของร้อนหรือของมีคมนะคะอาจจะเป็นน้ำร้อนก็ได้หรือพวกมีดบ่งมีดบาดก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะ สำหรับดวงคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนกับวันพฤหัสบดีค่ะในช่วงวันหยุดนี้นะการแต่งกายเน้นค่ะด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีส้มสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีแดงแล้ววันหยุดนี้นะหากมีการเดินทางไปทำบุญค่ะเรียกว่าจะดีมากๆเลยนะการอธิษฐานขอพรในเรื่องต่างๆสำฤทธิ์ผลค่ะรวมถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยก็ราบรื่นด้วยเช่นกันนะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภเนี่ยบอกเลยค่ะว่ามีแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันหยุดนี้นะคะก็คือในเรื่องของบริวารล่ะที่จะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับเรา ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะในวันหยุดนี้นะการแต่งกายค่ะเน้นไปเลยค่ะเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีแดงสีครีมสีเทาอ่อนน้ำตาลแล้วก็สีดำแล้วในวันหยุดนี้นะบอกเลยค่ะว่า ใครก็แล้วแต่ที่มีแฟนอยู่นะให้หมั่นเอาใจคนรักค่ะเพราะว่าหากคุณไปสนใจคนนอกนะคะมากกว่าเขาจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะแล้วมันแก้ยาก นะคะถ้ามีเวลานะคะชวนกันไปเที่ยวไปพักผ่อนก็จะดีไม่น้อยเลยทีเดียวส่วนเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเรื่องเงินทองก็ดีเรียกว่าจะมีผลกระแสตอบรับมาได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณก็จะมีรายจ่ายเพิ่มตามตัวมาด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเครื่องประดับในรอบสัปดาห์นี้นะเน้นค่ะในเรื่องของเครื่องประดับที่เป็นสีเขียวนะคะอาจจะเป็นมรกตเป็นหยกหรือ เครื่องประดับจะเป็นแหวนหรือเป็นสร้อยก็แล้วแต่ที่มีรูปทรงขององค์พญานาคนะคะไข่มุกค่ะรวมถึงนิลด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกเงินทองมาให้กับเราเลยนะคะแล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินกับโชคลาภเนี่ยก็จะมีองค์พญานาคองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไอ้ไข่นะคะที่จะเสริมดวงเรื่องของเงินทองเรื่องโชคลาภได้อย่างดีเลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะให้ไปบูชาองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลวงปู่ทวดกับพระพรหมนะคะ คนที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะหรือเกิดในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำค่ะนะคะโดยเฉพาะน้ำดื่มหรือการสร้างแท้งน้ำแหล่งกักเก็บน้ำต่างๆเนี่ยนะคะอันเนี้ยอานิสงส์ตรงเนี้ย จะทำให้เรามีวิถีชีวิตที่มีความราบรื่นร่มเย็นนะจะไปไหนก็มีคนเมตตาคนรักใคร่ให้ความช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆคุณจะเป็นที่รักของคนหมู่มากรวมถึงหากคิดจะทำบุญใส่บาตรนะคะถวายสังฆทานก็ดีหรือเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยให้เน้นเรื่องของน้ำดื่มนะคะหรืออาจจะเป็นเครื่องบำรุงร่างกายต่างๆนะคะเช่นรังนกพวกสกอตอะไรต่างๆก็ได้นะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เรามีวิถีชีวิตเนี่ยที่มีความราบรื่นนะคะจะทำอะไรมันก็ไม่ติดขัดนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะยังเสริมดวงการเงินให้หมุนคล่องได้ด้วยเช่นกัน เอาละค่ะเราจะมาดูในเรื่องของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่3กันยายน2565ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข1เลข8เลข9เลข2เลข6แล้วก็เลข3เน้นไปที่เลข1กับเลข8ชุดจับคู่10141517 08485878แล้วก็เลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่4กันยายน2565ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข8เลข3เลข7เลข0เลข2เลข4เน้นไปที่เลข8กับเลข3ชุดจับคู่8 1 8 5 8 6 8 9 1 3 5 3 6 3 9 3อันนี้ก็เป็นทั้ง2วันเลยนะคะทั้งของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะทุกท่านอย่าลืมนะคะช่วงนี้เงินเดือนออกนะนำเงินเรานี่แหละค่ะไปทำบุญนะคะเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยเวลาเราตั้งใจทำบุญเนี่ยเราจะได้บุญอย่างมหาศาลเลยนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ